ปกติแล้วกองหน้าที่แฟนบอลคาดหวังจะต้องมีสภาพร่างกายออกมายังไงนะครับ ต้องสูงเกิน 180 เซนติเมตรหรือเปล่า หรือต้องมีรูปร่างแข็งแกร่งบึกบึนไม่มีไขมันใช่ไหม แต่นั่นก็เป็นเพียงการคัดกรองที่ไม่ถูกหลักนะครับ และเป็นรูปแบบที่ perfect เกินไป ลองคิดภาพกลับกันนะครับให้กองหน้าสูง 177 เซนติเมตรและมีน้ำหนักเกือบๆ 90 กิโลกรัมพร้อมพุงอ่อนๆดูสิ แบบนี้คุณยังอยากจะได้เขาอยู่ไหมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คงมีคำตอบในใจอยู่แล้วนะครับว่ากองหน้าแบบนี้มันจะไปทำอะไรได้ แต่เชื่อเหอะมีสโมสรหนึ่งที่ต้องการเขา และเขาก็ต้องการสโมสรแห่งนี้เช่นกัน วันนี้ทีมงาน FootballMax จะขอพาทุกท่านไปรู้จักดาวยิงหุ่นอวบระดับตำนานของเวเดอร์เบรเมน ไอตัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน FootballMax ด้วยนะครับชายคนนั้นชื่อไอตันกอนชเวสดาซินวากองหน้าร่างท้วมชาวบราซิลที่ตลอดอาชีพการค้าแข้ง 5 ปีแรกในชีวิตไม่มีอะไรให้น่าจดจำสักเท่าไหร่ ที่พอคุยได้ก็คือฟอร์มช่วงที่เล่นให้กับกัวรานี่ในประเทศบ้านเกิด ที่ยิงได้ 20 ประตูและมีช่วงฟอร์มฝืดๆกับตีเกรสทีมดังในเม็กซิโก แต่ชีวิตของไอตันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อได้ย้ายข้ามน้ำข้ามทะเลมาสู่แผ่นดินยุโรปอย่างประเทศเยอรมัน กับสโมสรแวร์เดอร์เบรเมนด้วยราคาสูงถึง 2.5 ล้านปอนด์ซึ่งในเวลานั้นปี 1998 ไม่ใช่ราคาที่ถูกเลยนะครับ แข้งซัมบ้ามาพร้อมกับสถิติโคตรห่วยนะครับกับต้นสังกัดล่าสุดอย่างตีเกรสด้วยการยิงไปเพียง 5 ประตูจาก 16 เกมลำพังแค่แฟนบอลเห็นรูปร่างแกตอนมาสวมเสื้อซ้อมก็เกิดอาการยี้กันไปหลายคนแล้วนะครับยิ่งเมื่อเริ่มต้นฤดูกาลแรกฟอร์มยังฝืดสุดๆไปเลยนะครับยิงได้แค่ 2 ประตูเท่านั้นจากนั้นไม่นานนกนางนวลขอเปลี่ยนผู้กุมบังเหียนนะครับเป็นบุนเดสเทรนเนอร์ระเบียบจัดอย่างเฟลิกซ์มากัดเข้ามาคุมทีมนะครับหายนะมันเกิดกับไอตันทันทีนะครับด้วยไลฟ์สไตล์แบบชิลๆสบายๆของเขามาเจอกับเจ้าระเบียบตัวจริงเสียงจริง ก็พังสิครับอีแบบเนี้ยแต่โชคยังดีนะครับที่นายใหญ่จอมขมังเวทอยู่ได้ไม่นานก็ถูกปลดออกไป แต่ไฮไลท์สำคัญตรงการมาของโทมัสชาร์ปกุนซือหนุ่มไฟแรงที่พร้อมชนกับทุกปัญหาเขาเข้ามาเบรกการย้ายของไอตันไว้ได้ทันท่วงทีนะครับและระดมสมองการปรับทัศนคติจนไอตันปรับตัวเองให้เล่นเป็นทีมมากขึ้นนะครับผนึกกำลังกับเพื่อนๆจนยกระดับเกมรุกของเบรเมนขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆของลีกได้ในซีซั่นที่ 2 รวมกับดาวยิงชาวเปรูอย่างคาริโอปิซาโรและเพลย์เมเกอร์ตำนานทีมชาติออสเตรเลียอย่างอันเดรียสแฮซอกจบซีซั่นด้วยอันดับ 9 ไอตันมีจุดเด่นที่เท้าซ้ายที่ใช้งานได้ดีสุดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์ในรูปแบบใดก็ตามรวมถึงยังมีความเร็วชนิดหาตัวจับยากและเทคนิคแพรวๆเอาเรื่องแต่สิ่งที่เป็นข้อเสียหลักๆก็คือเขาไม่ใช่คนที่ชอบไล่บอลและเล่นเกมรับสักเท่าไหร่ซึ่งเป็นปัญหาที่กุนซือคนอื่นๆมักจะไม่ชอบนักแต่กับโทมัสชาร์ปเขาเลือกที่จะเมินเฉยในข้อด้อยนี้นะครับและปรับหมากให้ไอตันไม่ต้องสนเกมรับอะไรทั้งสิ้นมีหน้าที่วิ่งทำทางอยู่ในพื้นที่ของตัวเองและรอสวนกลับเท่านั้นซึ่งนั่นถือเป็นหมากที่ชาญฉลาดที่นำพาทั้งไอตันและสโมสรประสบความสำเร็จถึงขั้นคว้าแชมป์ลีกได้ตั้งแต่ยังไม่ทันจบฤดูกาลเมื่อซีซั่น 2002 ถึง 2003 ไฮไลท์สำคัญคือการตัดสินแชมป์กับบาเยิร์นในนัดที่ 32 นะครับซึ่งไอตันเป็นคนยิงปิดท้ายประตู 3-1 ได้สำเร็จผงาดคว้าถาดบุนเดสลีกามาครองเป็นสมัยที่ 4 บวกกับเดเอเบโพคาวอีกหนึ่งรายการผ่านขุนพลที่ดีที่สุดของเบรเมนในรอบ 10 ปี โดยมีผู้รักษาประตูเป็นอันเดสไรเคแนวรับแบ็คขวาเป็นพอลสตาเทอรี่ทีมชาติแคนาดาเซนเตอร์แบ็กมีวาเลเรียงอิสมาเอลจับคู่กับมาราเดนเคิร์สตายิตส่วนแบ็กซ้ายเป็นคริสเตียนชูส กองกลางนะครับมาในระบบ diamond กลางรับเป็นแฟรงค์เบลมัน คู่กลางเป็นทิมบรอฟสกี้กับฟาเบียนแอนและมี playmaker ตัวเก่งนะครับเชิงสูงอย่างโยฮันมิกูเป็นตัวสร้างสรรค์เกม และแน่นอนนะครับคู่หน้าอีวานคลาสนิกจับคู่กับไอตันซึ่งฤดูกาลนั้นไอตันซัดไปถึง 34 ประตูจาก 43 นัดในทุกรายการให้กับเบรเมนความยิ่งใหญ่ของเขานั้นไม่ต่างจากที่แมนยูมีคันโตน่าเลยสักนิดนะครับไอตันเป็นที่รักของแฟนเบรเมนอย่างมากที่ถึงขั้นยกเขาให้เป็นหนึ่งในตำนานสโมสรเลยทีเดียวถึงแม้การจากลาของเขาจะทำให้แฟนๆนั้นเสียใจสุดๆก็ตามทีการเลิกออกจากทีมไปอย่างชาลเก้04คือสิ่งที่เขาตัดสินใจผิดพลาดที่สุดในชีวิตนักฟุตบอลเขาได้แต่เฝ้าถามตัวเองว่าทำไมต้องชาลเก้วะทั้งๆที่เบรเมนนั้นมีทุกอย่างที่เขาต้องการจากนั้นเขาก็ย้ายไปเรื่อยนะครับทั้งตุรกีสวิตเซอร์แลนด์ยูเครนออสเตรียและจีนจนกระทั่งกลับสู่ประเทศเยอรมันและประกาศเลิกเล่นกับสโมสรฮัสเซียบิงเกนแต่หลังจากนั้นไม่กี่ปีนะครับเขาก็ได้หวนคืนสู่บ้านอันเป็นที่รักและพ่อคนที่สองในชีวิตอย่างโทมัสชาร์ปบอสที่เขารักที่สุดในชีวิตในเกมแห่งเกียรติยศที่สโมสรมอบให้เมื่อปี 2014 ปิดฉากชีวิตแสนอบอุ่นกับแวร์เดอร์เบรเมนไอตันไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะครับนอกจากเบรเมนแม้จะให้แลกกับติดทีมชาติบราซิลเขาก็ไม่ยอมเด็ดขาดก่อนจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax